สวัสดีครับ มาพบกับผมในช่องจอน ทูป CHANNEL และในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปกันที่ วัดน้ำตกธรรมรส อำเภอวังจันทร์ แห่งจังหวัดระยอง ไป ผมจะพาเพื่อนๆไปชมความสวยงามของวัดกัน บริเวณนี้ก็จะเป็นทางเดินไปสู่โบสถ์สีชมพูของวัดธรรมรสนะครับเพื่อนๆ ไป เราเดินเข้าไปในโบสถ์กัน โบสถ์สีชมพูของวัดสวยงามมากๆเลยเพื่อนๆ และสระน้ำในวัดแห่งนี้ ก็มีปลาอยู่เยอะแยะมากมาย ให้เราได้มาทำบุญให้อาหารปลากันนะครับเพื่อนๆ นี่คือบรรยากาศและความสวยงามรอบๆโบสถ์ก่อนที่เราจะเดินเข้าโบสถ์กันนะครับเพื่อนๆ ภาพวิวธรรมชาติที่เป็นภูเขา ทำให้สวยงามมากๆเลยเพื่อนๆ ไปเพื่อนๆ เราเดินเข้าไปในโบสถ์กันดีกว่า บริเวณทางเข้าโบสถ์ก็จะมีจุดทำบุญซื้อดอกไม้ธูปเทียนและอาหารปลา ให้เราได้ทำบุญกันด้วยนะครับเพื่อนๆ แค่บริเวณหน้าทางเข้าก็สวยงามมากๆแล้วนะเพื่อนๆ พระแก้วมรกตที่นี่ก็จะมีกันถึงห้าสีกันเลยนะครับ ไปไปชมความสวยงามกัน ภายในโบสถ์สีชมพูนี้สวยงามมากๆเลยเพื่อนๆ มีพระพุทธรูปพระบูชาหลายองค์ ให้เราได้กราบไหว้และขอพรกัน จุดทำบุญตามแรงศรัทธาก็มี มีพระแก้วมรกตองค์ใหญ่ด้วยครับเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลย จุดนี้ก็มีพระแก้วมรกตองค์ใหญ่อีกแล้ว สวยงามอีกแล้วเพื่อนๆ ลูกแก้วมนต์มหัศจรรย์ ว้าว สาธุสาธุกันด้วยครับเพื่อนๆ สวยงามมากๆ จุดบริเวณนี้มีพระแก้วมรกตองค์ใหญ่อีกแล้ว สวยงามมากๆเพื่อนๆ สาธุสาธุเพื่อนๆ เรามาชมบรรยากาศและความสวยงามรอบๆโบสถ์สีชมพูกันมั่งนะครับเพื่อนๆ จุดบริเวณนี้มีองค์ท้าวเวสสุวรรณให้เราได้กราบไหว้และขอพรกันด้วยนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศรอบๆโบสถ์เป็นต้นไม้และภูเขาเป็นวิวที่สวยงามมากๆเลยครับเพื่อนๆ และบริเวณรอบๆยังมีสิ่งปลูกสร้างที่เป็นองค์เทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้กราบไหว้ขอพรกันด้วยครับเพื่อนๆ เยอะแยะมากมายเลยดูสิ ณ เวลานี้ร้อนแค่ไหนเพื่อนๆดูแดดที่ผมถ่ายเอา ร้อนมากๆ สวยงาม สวยงาม สวยงามมากๆเพื่อนๆ มีเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ด้วย สุดยอดไปเลย บรรยากาศรอบๆณเวลานี้ ร้อน ร้อน ร้อนมากๆ ร้อนจนไม่รู้จะพูดยังไงเลยเพื่อนๆ แต่ความสวยงามของวัดแห่งนี้ก็ทำให้อดที่จะเดินชมไม่ได้เลยเพื่อนๆ ทั้งวิวและความสวยงามของวัด ต้องได้ภาพกลับไปหลายภาพแน่นอนเลยเพื่อนๆ จบแล้วครับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องจอนทูป Channel กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ